ผมดีใจที่ได้อัดฉีดเงินเข้าครอบครัวไมค์ถึงมันจะเล็กน้อยแต่รวมกันแล้วก็เยอะอยู่15เหรียญนะ
ขอเป็น20ได้มั้ย
โอเคขอบคุณนะ
เยี่ยม
ไม้บ้าไปแล้วซื้อแต่ของกระจุกกระจิกเท่านั้น
ครับ
จะได้ไหมว่าเคยเล่นรถนี่
จำได้ผมเล่นตลอดล้อมันถึงหายไปข้างหนึ่งไง
ใช่ล้อหายไปแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยของแบบนี้หายากมากคุณได้มาจากไหน
จากปูสตาลี่ครับ
คุณอยากขายเท่าไหร่
ถ้าเผื่อว่า3คัน40เป็นยังไง
ผมกะว่าคันละ10เป็น30
โอเค
30
คันนี้น่าจะมีล้ออะไรอยู่ท้ายรถ
ด้านหลังของรถผมก็เห็น jack-o'-lantern เปเปอร์มาเช่ jack-o'-lantern นี่เท่าไหร่
โอ้
โอ้อันนี้มีเปลือกตา อีกอันมีหูเป็นลวดนะอันนี้ไม่มี
โอ้เป็นลวด
ของแบบนี้หายากจริงๆมันเก่าแล้วนิยมสะสมกันมากด้วย
ขอสัก10นะขายคู่เลย
มันได้เลย
ดี
ดู โอ้เด็ดเลยอะแฟรงกี้เขียนว่าไงนะ Howard Gamber Country Show นี่คือรถสำราญของใครสักคนหนึ่งซึ่งหมายถึง Howard Gamber เขาเป็นใครก็ไม่รู้เลยแต่เขาปาร์ตี้หนักมากเลย คุณไปได้มาจากไหนนั่นน่ะเจออยู่นอกบาร์หรือไงเครื่องยนต์พังเขาเลยจอดทิ้งไว้งั้นเหรอ
ผมว่าคงเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าประมูลนะ
โอ้เย่
โอ้ดูสิ
รู้สึกเหมือนฉันเป็น Lynyrd Skynyrd เลย
มันเท่มากตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
รู้จะเป็นห้องนอนใหญ่ๆแน่เลย
ห้องนอนของฮาวิรถบ้านคันนี้ตกแต่งแบบคาวบอยนะครับ เท่าไหร่ครับ
200 เหรียญ
200 เหรียญเหรอผมไม่สนใจรถนี่เลยจนไม่บอกว่า200 เหรียญเท่านั้นแหละผมเห็นภาพตัวเองเดินสายเลยถ้าเขาคนนี้ยังอยู่เขาอาจอยากได้คืน
ใครจะไปรู้
ผมจะส่งรูปไปให้แดเนียลตามหาว่าคนนี้เป็นใครอยู่ที่ไหนยังอยากได้รถนี่ไหมเพราะว่าถ้าเขาอยากได้ผมก็อยากเป็นคนขายให้เขานะครับเราจะสืบประวัติผู้ชายคนนี้นะ
โอเคได้
ใครอะแดเนียลเหรอ
ฮัลโหล
ขอพูดกับไม้และแฟรงค์หน่อยครับ
อ๋อนี่ไมค์กับแฟรงค์ครับว่าไงครับ
ไม้แดเนียลโทรมาบอกว่าเธอเจอรถบัสเก่าของผมนะผมฮาวิแกมเบอร์
ฮาวิ
อ๋อเฮ้สวัสดีครับฮาวิไม่อยากเชื่อว่าแดเนียลจะตามหาฮาวิแกมเบอร์จนเจอครับเขาคือนักร้องคันทรีรุ่นเก่าที่ใช้รถบัสตกแต่งพิเศษเดินสายซึ่งเราเจอในไร่ของไมค์บอกหน่อยสิครับว่าคุณแต่งภายในสักขนาดนั้นถ้าออกเดินสายเนี่ยแสดงว่าจะต้องมีสาวๆร่วมเดินทางไปด้วยละสิใช่ไหม
โอ้มีสิโอ้ใช่ตั้ง40 กว่าปีแล้วนะเนี่ยรถนั้นทำให้ผมสลบไปหลายรอบเลย
โอ้เหรอ
คือผมไม่อยากได้คืนหรอกนะ
โอ้น่าเสียดายที่ฮาวิไม่ต้องการรถคันนั้นแล้วแต่เราก็จะไม่ลืมมาเลยครับ โอเคครับ
คุณอย่าไปดุเธอนะ
อ๋อครับครับ
ครับก็เดินหน้าต่อไปนะครับ
โอเคนะบอย